วันนี้ทำอะไรคะเชฟ
วันนี้ทำน้ำพริกอ่องเจ้า
อืม
น้ำพริกอ่อง
พริกแห้งหอมเทียม
ขอเจ้า
อ่ะ โอ้โห นานๆเชฟจะได้หยุด หยุดร้านมาทำกับข้าวให้กิน ทำน้ำพริกอ่องเจ้า เสน่ห์อาหารไทยก็อยู่ตรงน้ำก้นครกเนี่ยเนาะ
ใช่
ยกเทได้เลย นี่แหละ เครื่องแกงล้างเครื่องแกง ล้ำขนาด หอมเครื่องแกง
ล้ำล้ำเจ้า
ความเปรี้ยวมันจะได้ออก
พี่โปกินไหมเนี่ย
โอ้โห ตัวทำน้ำพริกอ่องเลยเนี่ย แต่โป้เขาจะ กินคนละรสกับเรา โป้เขาจะกินออกเปรี้ยว
อืม นายก็จะแบบว่าเปรี้ยว
ทางโน้นเขาจะกินกินออกเปรี้ยวๆ
นายกินเปรี้ยวๆหวาน
บ้านเราก็จะกินแบบ
ๆกลางๆอะแม่
สามรส
อ่าเปรี้ยวหวานเค็ม
น้ำตาลทรายแดง
ของล้ำ
วันนี้ได้กินอาหารลำๆแล้วเนาะ
ของแซ่บ
เชฟมาทำให้กินถึงที่ละ ลำแน่วันนี้ลำแน่แน่
ล้ำขนาดโอ้เป็นน้ำตาล
อันนั้น
รส
ผงผงนัวเจ้า ผงนัว
ใส่น้อยแซ่บน้อย อืม เปรี้ยวหวาน เค็มครบรสอะรสกลางๆอะ
หมดทะแล้วเดี๋ยวนะคะ
น่าจะมี
เดี๋ยวนะคะ
น่าจะมี
อันนี้คืออะไรคะ
รังนมหมูทอดค่ะ
รังนม
ไปตลาดก็บอกดีๆนะคะ บางคนก็เรียกราวนมเขาไม่เข้าใจ
อ๋อ
แต่นายเรียกรังนม
แม่หมู แม่หมู
แม่หมู ในนี้ก็มีน้ำตาลหนึ่งช้อนนะคะ แล้วก็มีซีอิ๊วขาวน้ำปลา
แล้วก็อันนั้นล่ะ
ผงนัวนิดหน่อย
อ่าน้ำมันหอย
แล้วก็อันเนี้ย ใช่ เดี๋ยวเรามาใส่อยู่ไหน
น่ะขวดยาวๆเนี่ยง่วนเชียง
อืม
เห็นเชฟใช้อยู่เนาะเวลาหมัก อะไรนะ ใส่อันนั้นหรือยัง ไอ้ผงอะไรนะ
อันนี้ใส่ไปแล้วค่ะคนอใส่ไปเรียบร้อยแล้วคนอหนึ่งช้อนปลายช้อน
อ๋อ รังนมเหรอคะ
ใช่ค่ะ ใหม่ใหม่
ชื่อเมนูอะไรคะรังนมทอด
ใหม่ๆเหมือนกัน รังนมหมูทอด แต่ชิ้นนี้ต้องออกมาหั่นค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเข้าปากก็สลายตัว
นะ สไลด์ตัว
อืม แห้งแล้วนะ
ใช่แห้งละ
เอาแค่สุกพอเนาะ
ใช่ไม่เอาไม่เอาเกรียมไม่เอาอันนั้นอ่ะ เนี่ยร้านลาบเขาก็สีประมาณเนี้ย
อืม
ตามร้านลาบ โหแต่ใหม่จริง ไม่ดีแล้วเนี่ยอาการอ่ะ
อืม
สวัสดีค่ะวันนี้คลินิกเปิดไหมคะ ค่ะเดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยวพาคนไข้เข้าไปนะคะมันเหมือนมีอาการเหมือนเป็นไข้หวัดใหญ่อะค่ะ
ระคายคอนะเนาะ
สวัสดีค่ะ หมอรับเองเลย
โอ้ แสดงว่าว่างอยู่ ผักสดค่ะผักสดเชฟ อืม เชฟเอาผักสดมาอันนี้อะไรคะ
อื
ยอดมะกอกเนาะ
ม ยอดมะกอกค่ะ
ยอดมะกอก
เด็ดเลย
แตง ล้างแล้วก็ปอกแช่เย็นไว้นี่
อืม เข้ากัน
อาหาร อาหารโปรดของเชฟเลย มะเขือพวงสดๆ นี่ นี่ค่ะ มะเขือพวง ยอดมะกอก เขียวเปาะๆ แล้วก็แตง แล้วก็
แม่แม่ไม่ต้องเก็บจานข้าวนายนะ
กินข้าวก่อน อีกสองสามคำกินเลย ใส่ปากเลย ช่วงเขาแต่งตัว
เออแม่ แม่ไม่ต้องเก็บจานข้าวนายนะ
ครับ อืม อร่อยมากกินกับมะเขือพวง กรอบเปาะๆเลย อื้อหือ